สวัสดีครับก็มาพบผมช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับผมคลิปนี้ก็มา เลิกงานมาห้าโมงครับผมวันนี้ผมจะพามาดูเมนูเด็ดครับผมวันนี้ก็แฟนผมก็ทำ อาหาร ครับวันนี้ว่าเขาจะทำ อะไรกินครับผมไป ติดตามรับชมครับนะนะ ทำอะไร น้ำมันตั้งนี้ด้วยมาดูดู มาดูครับผมวันนี้ทำต้มแซ่บ ต้มแซ่บเล้งครับผม กระดูกหมูนะ
อืม
นี่ครับนานา นี่ครับ กระดูกหมูครับ ต้มแซ่บเล้งครับนะ เสร็จแล้ว
เลยครอบครัว
อืมเดี๋ยวไปรุ่น นี่ครับผมก็ได้มาสั่งคาบูคาบูลิเตอร์ครับ ติดแรงปวดหรอวะ มันออกด้วย มันก็แห้งหรอมั้ง
ดูบ้างไหมอ่ะ
แค่ดูดู
ต้องก็พามันไปเติม ถ่ายให้แล้วตอนนั้นนะวันนั้นถ่ายให้แล้ว
ถ่ายอยู่แต่มันเครื่องมันมัน มีหลายร่อนหลายคนหรอวะ
เออมันรู้ไปออกได้สองรอบเลยนะเนี่ย แล้วก็เอาน้ำ ไปใส่ถุงตาม
อ๋อ
มีไหมดูดู
ตาบอกให้ลูกทรงอันนี้
เนี่ยย่อยไปเนี่ยย่อยไปเนี่ย ยีแห้งหมดแล้วมั้งกูวะ
เออ เออแต่
มันจะมีอะไร ซื้อมาดูซื้อแม่มาซื้อด้วยนะ เอากุญแจของพ่อมา จิตไงเครื่องแห้ง
ทำไมพ่อ
มันเครื่องรถแห้งหรือเปล่า
แห้งเหรอ
เออ เดี๋ยวครับผมน้ำมันเครื่องรถแห้งครับนั่นนะ
แม่เหรอแต่รถทิ้งได้
เออแห้ง
อยากอยากอยาก ซื้อไป ไหม เนี่ยใครซื้อ
เอาบล็อกให้พ่อด้วยบล็อก ดูครับน้ำมันเครื่องอาจจะแห้งครับนะนะ
พ่อก็จะไป เออซื้อแล้วแห้ง
ฮะ สิ่งกันตั้งแต่เช้าตั้งเรื่องงานมาก็
ไปหาโซ่ เนาะ ไปไหน
เออบอกแม่เราพอ ตักหนึ่ง
มาแล้วมา คนไหน ให้ขวดอ่ะ พ่อใช่ไหมเล่า ทำไมถึงไม่ให้
ดูเช็คน้ำมันเครื่องก่อนครับนะนะว่ามันแห้งหรือเปล่า ผม อืม เราต้องเช็คดูน้ำมันเครื่องก่อนครับลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมช่องตุ้ยพะเลาะ Channel ครับผม นี่ก็งานเข้าครับ รถสตาร์ทไม่ติด มีหนูมันก็มีอยู่ มันก็มีอยู่ครับนะ ธรรมดาแล้วครับ รถแรง มีนิดเดียวครับนานะ มันเหมือนมีไม่เยอะครับ ออกไป เดี๋ยวซ่อมรถก่อน โอ้ ไปทะลุมาเนี่ย ม่อนเนี่ย
อะไร
ใส่มันเครื่องมันมาดูรถว่ามันตัดไปติดหรือเปล่า รถวัยรุ่นเนาะ เฮ้ย
โอ้อาหารมึงเลยที่การข่าว ไปล้อมา
อยู่ไหนอ่ะ
เขาแล้ว
ถอดแล้ว
เครื่องนี้
โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ